ประธานสุภสรมีคนติดตามตลอดเลย จะเข้าถึงตัวคงไม่ง่าย น่าจะต้องหาวิธีอื่น
ผมหาทางแล้วอันนั้นน่ะผมจัดการแล้ว
ฮะ ยังไง
แผน B ไง เฮ้ยนี่อย่าบอกนะว่าตำรวจทำงานกันแบบไม่มีแผนสำรองเลยเหรอ
นี่จะเพิ่งกวนตอนนี้ได้ไหมวะ ฮะ
อ๋อตึงเฉยว่ะ
ยังไง
อืม หมวดก็รู้ผมไม่ชอบเล่นตามเกม รับเลย
ฮัลโหลครับ
สวัสดี ฉันประธานสุภักษร คุณมีเรื่องอะไร
ผมจะคุยเรื่องการตายของลูกสาวคุณครับ คุณ
คุณครับคุณครับ ขอร้องล่ะอุ้ย ขอโทษครับคุณป้าผมไม่เห็นจริงๆมัวแต่คุยโทรศัพท์เอานามบัตรนะป้า
โอ้ย จะมาสมัครงานหรือไง
เอามา ขอโทษครับ ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหมครับ
ลูกสาวคุณครับ ลูกสาวคุณ ผมจะคุยเรื่องการตายของลูกสาวคุณครับ